กระบะ Smart Cab ที่ไมล์น้อยที่สุดนะครับคันนี้บอกเลยว่าไมล์อยู่แค่ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้น และดูตะคงตะเข็บนะครับหัวหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ขายตะคงตะเข็บได้เดิมๆแบบนี้นะครับนี่ตะเข็บเดิมเนียนสวย ตัวถังเดิมไม่องค์ไม่อาร์คเดิมแบบนี้รับประกันรถไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมแน่นอน ตัวทุงตัวถังได้สภาพเดิมๆสวยๆเนียนๆนะครับนี่ตัวทุงตัวถังสภาพเดิมกระบะเกียร์ออโต้นาทีนี้บอกเลยว่าคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยที่สุดแล้วสภาพนางฟ้าห้ามพลาดเด็ดขาดราคาอยู่แค่สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเท่านั้นผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดดูให้จบนะครับมีของแถมให้ด้วยสำหรับลูกค้าของเป้ สวัสดีครับพบกับเป้รถกระบะอีกเช่นเคยนะครับเป้รถกระบะมือสองนึกถึงเป้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าวันนี้เอากระบะสวยๆนะครับเอามาถ่ายลง detail รายละเอียดให้ได้ดูนะครับ Smart Cab เกียร์ออโต้เข้ามาใหม่นะครับใครหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดจริงๆนะครับคลิปนี้บอกเลยว่าเป้จะบอกเลยว่ารีวิวให้ละเอียดทุกจุดนะครับหัวน็อตช่วงล่างระบบไฟนะครับโครงสร้างเดิมไหมตรวจเช็คให้ละเอียดเลยนะครับบอกเลยว่าใครหารถมือสองสภาพสวยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับไม่ต้องไปออกใหม่ แปดแสน เก้าแสน ดาวเป็นแสนไม่ต้องครับวันนี้ซื้อกับเป้นะครับออกรถนะครับบอกเลยว่าประวัติดีเคดีนะครับใช้เงินแค่บาทเดียวก็ออกได้แล้วนะครับบาทเดียวก็ออกได้แล้วใครสนใจ add ไลน์มาทักมาได้เลยนะครับเบอร์เป้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเป็นทั้งเบอร์และเป็นทั้งไลน์หรือ add ไลน์ดีก็ได้นะครับ P A E underscore D I M O N D นะครับอ่ะกระบะสวยน่าใช้นะครับมีมาให้แล้วให้เชยชมให้ดูนะครับจองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับมาไวไปไวแน่นอนนะครับวันนี้ถ่ายตัวนี้ให้ดูนะครับผมบอกเลยว่าราคาดีนะครับ สนใจแล้วรีบ add ไลน์มาทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไมล์หลักหมื่นไมล์ไม่ถึง ห้าหมื่น ด้วยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นมาดูกันว่าไมล์เท่าไหร่นะครับบอกเลยว่าไมล์น้อยนะครับไมล์น้อยมากนะครับไมล์น้อยที่สุดแล้วเหมือนได้รถใหม่ไปใช้เลยนะครับมาดูกันนะครับตัวนี้ได้หน้าหล่อ Rocco นะครับนี่ตัวไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับ multi-reflector นะครับตัวกระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับสีดำเงา piano black นะครับมีในเรื่องของตัว ไฟตัดหมอกมาให้ครบๆนะครับสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมนะครับกระจกมองข้างเป็นกระจกมองมุมอับสายตาก็ติดมาให้แล้วครบๆแบบนี้นะครับก็ติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับสีสันผิวพรรณสภาพสวยเดิมชัดเจนแบบนี้นะครับอ่าสภาพสวยสภาพเดิมนะครับแม็กอลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับมีให้ครบๆนะครับยางนะครับ กันต่อนะครับในส่วนรายละเอียดผิวพรรณรถรอบคันนะครับ แก้มนะครับแก้มซุ้มโป่งล้อนี่ตีโป่งมาเรียบร้อยนะครับสภาพเดิมสีเดิมนะครับสีเดิมไม่เคยเคลียร์เลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับตัวนี้กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับสภาพใสใหม่กริปนะครับไฟเลี้ยวในตัวมีให้พร้อมนะครับ ไฟท้าไอ้ไฟเลี้ยวของแท้นะครับ ไฟเลี้ยวของแท้กระจกด้านหน้านะครับของแท้ของเดิมจากป้ายแดงนะครับอ่า สองจุดสี่ ตัว E นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ตามตามนี้เลยนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับปีสิบเก้าด้วยนะไม่ใช่ปีสิบแปดนะครับ แล้วดูนะครับกระจกด้านหน้านะครับสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับอ่ะ ภาษีพรบไม่มีขาดนะครับต่อให้ครบหมดเลยนะครับต่อให้ครบต่อให้ฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์นะครับอันนี้ใครสนใจติดต่อหาเป้ได้นะครับ มาดูกันต่อนะครับ กระจกนะครับ กระจกของเดิมนะครับ มีคำว่า Toyota Auto Alarm นะครับคันนี้แสดงว่าคันนี้ของเดิมนะครับ ของเดิมนะอ่าของเดิมจากป้ายแดงนะครับอ่าสภาพสวยเดิมเลยนะครับ ด้านในนะครับ ผมบอกเลยว่าเบาะสภาพใหม่กริบเลยนะครับ เบาะสภาพดูนะครับ ด้านในนะครับ สภาพบอกเลยว่าเห็นคันนี้แล้วผมบอกเลยว่าถูกใจมากนะครับ สวยเอี่ยมใหม่กริบเลยนะครับ ดูสภาพเบาะดิครับตะโคงตะเข็บเดิมไม่ต้องไม่เจ็บไม่ช้ำเลยนะ แล้วดูเบาะไม่มีรอยยับรอยย่นเลยนะครับ สภาพใหม่มากๆ เบาะหนาเบาะตึงมากนะครับ ผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไปเหมือนได้รถใหม่นะครับ กลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับ เรียกว่ากลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับ เกียร์ออโต้มีโหมดขับขี่ให้นะครับ Eco Power มีให้ครบๆนะครับเกียร์ Single Shift ตรงนี้จะเป็นกล่อง cool box เนาะก็เก็บความเย็นได้นะครับ เก็บของเก็บของแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับอ่าเอกสารนะครับ ผมบอกก่อนนะว่าคันนี้นะครับมีให้ครบนะครับ ประกันประกันเขาได้ถอดออกหมดแล้วนะครับอ่ามาดูกันนะครับ รถคันนี้นะครับมาจากทูริซิ่งนะครับรถคันนี้เป็นรถแต่งงานนะครับภาษีพรบต่อตลอดไม่มีขาดนะหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดต่อครบหมดเลยนะครับร้อยห้าสิบแรงม้านะครับกระบะบรรทุกมีหลังคานะครับ Hilux Revo นะครับอ่ะใครนะครับสนใจนะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะครับ กระบะสวยน่าใช้แบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ และดูตะคงตะเข็บต่างๆนะครับ ดูนะครับ โครงสร้างนะครับ เดิมนะครับอ่าตะโคงตะเข็บเป็นอาร์เห็นไหมครับ เดิมชัดทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับอ่าไล่ดูเลยนะครับ ใหม่มากสภาพนี้โคตรคุ้มนะครับ โคตรคุ้มนะครับ ผมบอกเลยนะว่าไม่ต้องดูเลยมากเลยรถมันสวยจริงนะครับ รถสวยจริงคันนี้นะครับอ่าตะเข็บเดิมนะครับคอนโซลด้านหน้าก็กว้างโปร่งแบบนี้นะครับ area มองชัดเจนเป็นรถตัวยกสูงนะครับ เรียกว่าทัศนวิสัยดีนะครับ มองซ้ายนะครับก็สูงกว่ารถเก๋งนะครับ สภาพสวยจริงนะครับ และดูนะหัวนงหัวน็อตเดิมสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมสภาพเดิมเลยไหมครับนี่น็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ โครงสร้างสวยจริงนะครับ แล้วก็ให้ดูตัวถังนะเบาะก็ดีนะ เพราะเบาะด้านหลังเนี่ยยกแยกกันได้ซ้ายขวานะครับ ไม่ใช่เป็นเบาะตอนเดียวนะครับ ตัวถังสภาพเดิมนะครับ ตัวถังสภาพเดิมเห็นไหมครับหัวนน็อตเดิมไม่ขยับไม่มีสนิมขึ้นไม่มีน้ำท่วมนะครับอ่ะใครอยากได้กระบะสวยๆไม่โดนย้อมนะ ไม่ต้องผิดไม่ต้องกลัวผิดหวังนะครับ มาหาเป้รับประกันเลย คุณได้รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ รีวิวง่ายๆตรงๆบ้านๆนะครับ แบบนี้แหละครับ ผมบอกเลยนะ ผมไม่ได้มาเมคอะไรนะครับ ผมคุยกันตรงๆง่ายๆนะครับ พี่บอกเลยรีวิวตรงๆบ้านๆแบบนี้แหละครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมจริงใจนะครับ จริงใจนะรีวิวแบบจริงใจนะครับ ไม่มีมาแบบโกหกกระรอกพี่ป้อนตอแหลไม่นะครับ ผมคุยตรงๆอย่างเดียวนะครับ แคลิบอยใส่มาให้ครบนะครับ สภาพสวยแล้วดูสีสันผิวพรรณนะครับ ดูนะ ดูด้านข้างนะครับ สวยจริงนะครับ สวยเดิมเงางามเลยนะครับอ่าไม่มีระบบระยิ้มเลยนะครับ ล้อหลังนะครับ แม็กก็เป็นขอบ สิบเจ็ด ล้อหลังเป็นดรัมเบรกนะครับล้อหน้าเป็นดิสเนาะซุ้มล้อนะครับ มีในเรื่องของตัวกันโคลนมาให้ด้วยนะครับ พลาสติกกันโคลนนะครับทำให้เนี่ยเวลารถยางที่คงที่โคลนมันดีดเข้ารถเนี่ยมันไม่โดนนะมันก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับทำให้ไม่เกิดสนิมด้านในตัวชัสซีอ่าเรียกว่าเป็นตัวช่วยยืดอายุการใช้งานของรถด้วยนะครับ ด้านท้ายนะครับเดี๋ยวต้องแกะดูแม็กไลเนอร์หน่อยนะครับ สภาพเป็นไง โอ้ใหม่กริบเลย สวยนะครับ สวยเอี่ยมเลยนะครับ สภาพสวยเอี่ยมเลยนะครับ สวยจริงนะครับ สวยจริงอ่าสวยจริงสวยจังเลยนะครับ ตะเข็บด้านท้ายก็สภาพเดิมๆนะครับ ตะเข็บเดิมสภาพเดิมนะครับอ่าสภาพสวยนะครับ ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบนะครับอ่าตะเข็บเดิมสวยนะครับ ตะเข็บซ้ายก็เดิมเหมือนกันนะครับอ่าเดิมๆนะครับ ซี แอล อยู่ครบเช่นกันนะครับด้านในสวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับ คราวนี้นะครับให้ดูนะครับ ตัวนี้ไฟเบรกจะเป็นของ Stanley แบรนด์เยอรมันนะครับอ่า สภาพเดิมนะครับ นี่ของแท้ของเดิมทั้งหมด เซ็นเซอร์ถอยก็ติดมาให้ครบๆแล้วนะครับสองจุด ขอดูด้านช่วงล่างหน่อยนะครับ ช่วงล่างใต้ท้องสภาพเดิมนะครับยางอะไหล่อยู่ครบลูกลูกหมากเดิมท่อเดิมนะครับ โอเคสวยนะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วไหลเยิ้มในแรงสิ้นนะครับ ใครหากระบะพร้อมใช้สวยๆแบบนี้นะครับ รีบติดต่อมาเลยนะให้ดูนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ มองจากมุมด้านข้าง สวยงามจริงได้ตัวสูงไปใช้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ และดูอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะครับ ชัดซีเฟรมเห็นไหมครับ ต้องชัดต้องคมแบบนี้เท่านั้นเลยนะครับอ่า สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ เนียนๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับเรียกว่าคันนี้น่าจะสวยสุดแล้วนะ อ่าแต่ใครไม่ติดก็มาเยอะหน่อยก็มีคันหนึ่งนะครับ ถูกกว่านี้หมื่นหนึ่ง อ่าแต่คันนี้ก็ใครที่มีโอกาสก่อนก็เลือกก่อนได้เลยนะครับรับประกันเลยว่าผมถ่ายลงวันนี้นะครับ ลูกค้าโทรมาจองกันแน่ และบอกเลยว่าใครจะเป็นสายแรกเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ใครจะเป็นสายแรกนะครับ วันนี้ก็ถ่ายรายละเอียดให้ดูนะครับ หัวน็อตต่างๆ แกะดูเดิมเดิมเห็นไหมครับ หัวน็อตเดิม สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับ อืม ขอแกะดูตะคงตะเข็บหน่อยเป็นไง อ่า สภาพเดิม สภาพสวยเนียนนะครับ อ่า เดิมนะครับ เนียนๆทุกเม็ดแบบนี้เลยนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ใครสนใจ แอดไลน์มาทักมาได้เลยนะครับ ด้านในสภาพใหม่เอี่ยมนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับ บลูทูธมีครบแบบนี้นะครับ ก็มีครบเช่นกันนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ Power เลซ้ายครบขวาครบ ที่วางแก้วน้ำมีให้นะครับ สภาพสวยนะครับอ่าแล้วก็โหมด Eco โหมด Power มีให้เลือกเช่นกัน เกียร์เป็น Second Shift Auto เนาะนี่เกียร์ D เกียร์ S มีให้เลือกนะครับอ่าใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับแต่ดูสภาพสวยใหม่ๆแบบนี้นะครับ นาฬิกาบอกเวลามีให้ครบนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยแอร์เย็นฉ่ำนะครับ และที่สำคัญคือป้ายเข้าศูนย์ก็ยังอยู่ครบๆแบบนี้นะครับอ่าเข้าขั้นต่อไปที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน โลนะครับเพราะตอนนี้ไมล์เท่าไหร่รู้ไหมตอนนี้ไมล์เท่าไหร่รู้ไหมครับเดี๋ยวมาดูนี่เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวเปิดขอปิดประตูก่อนนะครับปึ๊บมาดูเลขไมล์อยู่ที่นะครับ สามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะครับก็ขับได้อีกยาวๆเลยนะครับรถมันวิ่งได้เป็นล้านกิโลครับคิดดูรถใช้ไปไม่ถึงสิบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสภาพนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับคุ้มมากๆนะครับอ่ะไปดูกันต่อในส่วนของด้านหน้าเครื่องคานนงคานหน้าเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆสภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นทุกเซนทันล็อกอ่ากระจกไฟฟ้าด้วยนะครับปีสิบเก้านะครับสวยจริงฝากระโปรงเปิดมาสภาพเดิมสวยเนียนเลยนะครับตัวเครื่อง สองจุดสี่ นะครับเครื่อง สองจุดสี่ นะครับเรียกว่าผมเช็คเลยทุกจุดนะครับมอพงมอพักคานนงคานหน้าเดิมๆนะครับนี่คานหน้าต้องมีริ้วรอยการใช้งานแบบนี้นี่คือคานหน้าเดิมแท้นะครับ แอล อาร์ อยู่ครบนะครับสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับโครงสร้างด้านในเดิมหมดเลยนะครับแบตเตอรี่นะครับเช็คให้หมดนะครับซีลโซถังสภาพเดิมเห็นไหมครับนี่ต้องเดิมต้องสวยต้องเนียนนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับรถนะครับผลิตเดือนกรกฎาคมปีสิบเก้านะครับใส่โครงใส่กาวนะครับคานหน้าต้องเดิมแบบนี้สีเท่ากันหมดเห็นไหมครับสีไม่ต่างกันสภาพต้องสวยเนียนแบบนี้นะครับใครหากระบะ smart cab เกียร์โต้ใช้งานอยู่นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดและดูนะเครื่องนะครับนี่ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับเห็นไหมครับ เอ บี เอส สี่ล้อนะครับเปิดดูแก้มตรงนี้นะครับนี่ อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบครบแบบนี้นะครับอ่าสภาพเดิมนะครับฝาเดิมฝาแท้นะครับนี่ฝาเดิมฝาแท้ซีลเดิมสภาพเดิมคันนี้ใครสนใจ Revo คันนี้ smart cab คันนี้นะครับเกียร์ออโต้ใครสนใจ add ไลน์มาทักมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ซื้อได้ทุกอาชีพทุกจังหวัดนะครับทำไร่ทำสวนทำนาขายของนะครับเปิดร้านทำธุรกิจส่วนตัวนะครับออกทั้งหมดเลยหรือพนักงานบริษัทต่างๆนะครับก็ซื้อได้เช่นกันนะครับใครนะครับที่กำลังหารถใช้งานสักคันกระบะเกียร์ออโต้ขับง่ายขับดีแบบนี้ในเมืองได้นอกเมืองได้ผู้หญิงผู้ชายขับได้หมดนะครับขับง่ายมากและคันนี้สภาพสวยมากไมล์แค่ สามหมื่นเก้าพัน โลราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าเดือนนี้ผมมีโปรให้ด้วยก่อนสิ้นปีนะครับหากระบะใช้งานกันรีบติดต่อมาเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยนางฟ้าเลยนะครับย้ำเลยนะครับไม่อยากให้พลาดกันรีบ add ไลน์มาทักมาเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด กรุงเทพนะครับกระบะสวยและใช้แบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ